สำหรับตัว SAPPE นะครับ report ของเราเนี่ยเป็นตัว Preview นะครับงบไตรมาสที่3นะครับเราคิดว่ามันเป็นไตรมาสที่คิดว่าอ่อนแอที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ
อืม
Core Profit เนี่ย คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก290ล้านบาทนะครับลดลงประมาณสัก 10% Year on Year แล้วก็ลดลงประมาณสัก 27% Q on Q นะครับ ก็ตั้งแต่ต้องเท้าความก่อนตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยต้องบอกว่ายอดขาย SAPPE เติบโตมาโดยตลอดนะครับโดยแต่ละประเทศก็มีขึ้นมีลงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเป็น net positive นะครับแต่ไตรมาส3เนี่ยเราคิดว่าเป็นไตรมาสแรกที่รายได้เนี่ยจะมีโอกาส flat ในแง่ของ year on year นะครับซึ่งเราคิดว่าเป็น rare occasion สำหรับ SAPPE มากนะครับ3ประเทศที่ดึงลงเนี่ย เราคิดว่าจะมีอยู่ก็คือ1ก็คืออินโดนีเซียนะครับอันนี้เป็นการสูญเสียKey person ของ distributor นะครับ ทำให้รุ่นลูกเนี่ยต้องมา run ต่อนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนกันบ้างนะครับเรื่องที่2ก็คือMiddle East นะครับอันนี้มีเป็นปัญหาเรื่องของการขนส่งทางเรือนะครับ ส่วนเรื่องที่3เนี่ยก็คือประเทศ UK นะครับตรงนี้เกิด inventory build up ขึ้นมานะครับ ในไตรมาสที่2เนี่ย distributor ที่นู่น <coughs> สั่งของเยอะเกินไปนะครับก็เลยทำให้ต้องระบายสินค้าออกก่อนนะครับแต่โดยรวมเนี่ยประเทศอื่นๆรวมถึงไทยเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มการเติบโตนะครับ กำไรที่ลดลงมานะครับถึงแม้ว่ารายได้มันจะ flat นะครับคือต้องบอกว่าต้นทุนมันก็ สูงขึ้นนะครับโดยมีอะไรบ้างนะครับบรรทัดแรกก็คือเรื่อง gross margin เนี่ยเราคิดว่าน่าจะลดลงประมาณสัก1.2 percentage point year on year แล้วก็1แล้วก็2ประมาณ2 percentage point Q on Q นะครับอันนี้ลดลงตาม utilization rate ที่ลดลงนะครับในแง่ของ year on year แล้วก็ Q on Q ก็มาจากยอดขายที่ flat เนี่ยบวกกับการที่เขามีการขยายกำลังการผลิตเข้าไปในไตรมาสที่2ด้วยนะครับ เรื่องที่รองลงมาก็เป็นเรื่องของบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยนะครับ ในของอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ SG&A นะครับอันนี้ก็สูงขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง SAPPE เนี่ยมีการจ้างบอยแบนด์เกาหลีที่ชื่อว่า SEVENTEEN นะครับเข้ามาเป็นglobal
อืม
brand ambassador นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายก็ประมาณหนึ่งเลย นะครับ เราคิดว่ากำไร9เดือนที่เราทำน่าจะออกมาที่ประมาณสัก 85% ของทั้งปีที่เราทำไว้นะครับปีนี้เนี่ยเราคิดว่า downside ของในแง่ของ earning น่าจะจำกัดนะครับเราทำกำไรไตรมาส4เนี่ยลงไปอีกนะครับประมาณสัก 180-190 ล้านนะครับแต่ก็ยังบวกในแง่ของ year on year อยู่ซึ่งก็เป็น seasonal ปกติของ SAPPE อยู่แล้วที่ไตรมาส4จะเป็น low นะครับ แต่เราคิดว่าประเด็นสำคัญน่ะจะอยู่ในปีหน้านะครับซึ่งเราคิดว่า SAPPE กำลังเข้าสู่ investment cycle นะครับ ต้องเท้าความอีกทีนะครับว่าใน 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆ SAPPE ก็เรียกว่าในแง่ของยอดขายก็ double ขึ้นมานะครับในแง่ของกำไรก็เรียกว่า triple เลยนะครับ เนื่องจากว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาใช้โรงงาน ที่เดิมที่มีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น utilization rate ที่มันดันขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ การที่เขาขยายช่องทางการขายเพิ่มเติมเนี่ย มันได้ margin expansion เข้ามาด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่ายอดขายที่มันเพิ่มขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ยคงในอนาคตเนี่ยคงไม่สามารถที่จะขายแค่ product โมกุโมกุเฉยๆแล้วจะหวังว่ารายได้มันจะโต 20-30% ได้อีกแล้วนะครับสิ่งที่ SAPPE พยายามทำ ที่เราเห็นในปีนี้ด้วยเนี่ยคือพยายามสร้าง emotion พยายามสร้าง feeling ให้กับผู้บริโภคนะครับ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่า SAPPE อย่างที่ได้เกริ่นมานะครับพยายามจ้าง Brand Ambassador อย่าง Seventeen เข้ามาเพื่อเสริมประสบการณ์การบริโภคนะครับ แต่ว่าปัญหา คือกลยุทธ์ในการจ้าง Seventeen เนี่ยมัน globalize เกินไปนะครับคิดเป็นการเหมือนยิงปืนนัดเดียวให้ได้นกหลายตัวนะครับมันจะ work แค่กับบางประเทศที่ชอบ K-pop อย่างเช่นฟิลิปปินส์นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็ยังมีจะยังมี budget ในการทำการตลาดอยู่เยอะพอๆกับปีนี้นะครับแต่จะ localize มากขึ้นนะครับเป็นการลงทุนเพื่อสร้าง brand identity นะครับให้คนจดจำนะครับแล้วก็เป็นการสร้าง emotion ในการ consume นะครับ การลงทุนที่2นะครับคือการลงทุน ในการสร้างโรงงานใหม่อันนี้งบอยู่ที่ประมาณ 1,630 ล้านบาทนะครับซึ่ง ถือว่ามากสุดในรอบทศวรรษ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ มันจะเป็น facility ใหม่เลยที่มีพื้นที่สำหรับการ install เครื่องจักรใหม่ๆในอนาคตได้ด้วยนะครับตรงจริงๆตรงนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่อะไรนะครับแต่ว่าแค่จะมาเน้นย้ำว่าค่าเสื่อมมันจะเข้ามาในไตรมาสที่1ปีหน้านะครับ
ครับ
เพื่อตัว investment cycle ตรงนี้เราปรับกำไรปี 2025 ถึง 2026 ลงประมาณสัก 4% นะครับ ถ้าเทียบกับ เป้ารายได้ของบริษัทนะครับณปัจจุบัน forecast ของเราเนี่ยถือว่าต่ำกว่า เป้าของ SAPPE ที่ให้คือเขาอยากหวังว่าอยากจะไปแตะประมาณสัก 10,000 ล้านนะครับในแง่ของยอดขายเนี่ยภายใน
อืม
2026 นะครับที่เราทำเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าประมาณสัก 12% นะครับเราคิดว่าเราก็เผื่อ room ให้พลาดได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ในแง่ของคำแนะนำเนี่ยเรายังแนะนำเป็น outperform rating นะครับเราคิดว่าบริษัทเนี่ยที่มีแผนการลงทุนนะครับโดยเฉพาะ เงินที่มาจาก retained earning ของตัวเองเนี่ยน่าจะยังเป็นบริษัทที่อยู่ในเฟสการเติบโต นะครับ ต้องบอกว่า total accessible market ของ SAPPE เนี่ยถือว่าใหญ่มากเพราะเขามีหลายประเทศมากๆนะครับแล้วก็ penetration rate ของ selling channel หลายๆประเทศเนี่ย หรือ even ในฝรั่งเศสที่ เป็น key country ของ SAPPE เนี่ยก็ยังไม่เยอะ นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆ capital market ไทยเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ investment cycle สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโอกาสในการที่จะเห็นกำไรที่มันจะโตมากกว่ารายได้เนี่ยมันมีน้อยลงนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องการลงทุนค่าเสื่อม
อืม
SG&A ต่างๆนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าในแง่ของยอดขายเนี่ย SAPPE ยังมีการโอกาสในการเติบโตอยู่นะครับเพื่อ reflect expectation ของ capital market ตรงเนี้ย เราปรับ multiple ลงนะครับแต่ก่อนเรา peg อยู่ที่ประมาณสัก 22 เท่านะครับลงมาเป็นค่าเฉลี่ยที่ประมาณ 17.5 เท่านะครับตรงนี้ก็เลยได้ราคาเป้าหมายใหม่ ที่ประมาณ 22.2 บาทนะครับก็ PE ณปัจจุบันเนี่ย เทรดปีหน้าอยู่ที่ประมาณสัก 14.6 เท่านะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่มที่ประมาณสัก 19 เท่านะครับโดยรวมเราก็คิดยังชอบ SAPPE อยู่นะครับแต่ว่าการเติบโตเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของที่มันช้าลงกว่าในอดีตนะครับแล้วก็
อืม
valuation เนี่ยก็ณปัจจุบันก็ไม่ได้ตึงแล้วนะครับ
ไมกี้ถ้าเราดูทรงจาก
จะมีประมาณนี้ครับพี่บอมสำหรับตัว SAPPE
ต่าง ได้ครับคือถ้าเมื่อสักครู่ที่พี่ฟังไมกี้พูดแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเหมือนไตรมาสนี้เหมือนเจอเรื่องที่ ส่งผลต่อ รายได้ที่มันพลาดเป้าไปพร้อมๆกันในหลากหลายประเทศแบบนี้นะครับให้ไมกี้ลองอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่ามัน bottom แล้วไหม แต่ถ้าไม่ได้ bottom ไมกี้ก็บอกเลยว่าอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในไตรมาส 4ไตรมาส 1ต่อเนี่ยขอแนวทางการแก้ไขปัญหาของแต่ละประเทศนิดนึงครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา3ประเทศหลักๆที่เมื่อกี้เราพูดไป
ผมว่าในไตรมาสที่3เนี่ยถือว่าเป็น
อืม
hiccup นะครับในระยะสั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าในไตรมาสที่4เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ฟื้นตัวมากเพราะว่าไตรมาสที่4มันเป็นseasonal
โอเค อืม
low ของ SAPPE อยู่แล้วนะครับ
อืม
สิ่งที่ SAPPE แก้มือใน3 ประเทศเนี่ยก็คืออย่าง
แก้เกมอืม
ในอินโดนีเซียเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็ มีการจับก็คือคุยกับทาง distributor อยู่แล้วนะครับก็ตอนเนี้ยเป็นรุ่น
อืม
generation ใหม่ขึ้นมาmanage ตัวการกระจายสินค้าที่อินโดนีเซียแล้วนะครับทาง SAPPE คิดว่าตรงเนี้ยประเทศอินโดนีเซียน่าจะกลับขึ้นน่าจะกลับมาได้ในปีหน้า นะครับ ตัว Middle East เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาที่ แก้ไขยากจริงๆเพราะว่ามันมีสงคราม เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับการขนส่งอาจจะมีปัญหานะครับอันนี้สิ่งที่ SAPPE ทำก็คือจริงๆมันก็อาจจะเป็น hiccup ในระยะสั้นนะแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะขายของไปให้ได้มากที่สุดในช่วงที่มันขายได้นะครับอย่างเช่นในไตรมาสที่2เองเนี่ยยอดขายจริงๆในช่วงครึ่งปีแรกถือว่าเป็น new high ด้วยซ้ำสำหรับตัว Middle East นะครับก็คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แก้ยากจริงๆแต่ว่าเขาก็จะพยายาม manage โดยการในช่วงที่มันสายเดินเรือมันปกติเนี่ยเขาก็จะพยายามขายให้ได้มากที่สุด นะครับ ส่วนตัว UK เองเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นจริงๆทาง SAPPE เนี่ยเขา manage ในเรื่องของ off take หรือว่าการหยิบ inventory management ของทางด้าน distributor อยู่แล้วนะครับเพื่อไม่ให้มัน เกิดการ build up มากเกินไปนะครับแต่ว่าตัว UK เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นประเทศ Rising Star ของเขาก็คือประเทศหนึ่งในประเทศกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหม่ของเขานะเพราะฉะนั้นการ manage อะไรต่างๆอาจจะยังไม่ได้ ทำได้ดีเท่า ตัว ประเทศอย่างเช่นฝรั่งเศสที่เขามี presence ที่ค่อนข้าง strong อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าใน UK เนี่ยอาจจะเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็คิดว่า เขาสามารถ manage ได้นะครับในอนาคตก็คิดว่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
อืม
UK เป็นประเทศใหม่เป็น ก็คงต้องใช้เวลานะครับ